สวัสดีครับท่านผู้ชมขอบคุณตากล้องผมด้วยนะครับที่เพิ่งเสร็จนะครับกับกล้องนะครับแต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ GWM เชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้เพื่อนผมขับ GWM มารับผมไอ้อาลงมันขับรถมารับผมไปตีกอล์ฟแล้วผมรู้สึกว่าโอ้มันเท่มากผมว่ารถ GWM Tank เนี่ยเหมาะกับผู้ชายมากเหมือนมี feeling แบบลุยเท่ทาง GWM เนี่ยเขาออกรุ่นใหม่มาผมพามาดูรุ่นแรกก่อน GWM Tank 300 2.4T Ultra อันนี้คือ two wheel drive คือขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับทุกอย่างในเครื่องในอะไรเนี่ยคือเหมือนแต่ว่าถ้า compare กับรุ่น 500 คือรุ่นนี้คือจะถูกลงนะครับแต่ผมมีแบบผมจะบอกท่านผู้ชมเลยว่าคุ้มมากในงานนี้เพราะว่าทาง GWM Tank เนี่ยเขามีโปรโมชั่นซึ่งพอตัว GWM Tank 300 เปิดตัวมานะท่านผู้ชมทุกคนช็อกหมดเลยนะครับราคาแค่ 999,000 บาทโคตรคุ้มรู้ป่ะอยากได้เลยแต่ที่จอดรถที่บ้านไม่เหลือแล้ว อยากได้มากเพราะว่าผมชอบ GWM 5 Tank 500 แต่พอเป็น GWM Tank 300 อ่ะราคาดีมากแต่ที่สำคัญนะท่านผู้ชม ราคาเนี่ย 999,000 บาทอ่ะในงานนี้เท่านั้นก็คือท่านผู้ชมต้องมาซื้อในงานนี้ได้ราคานี้เพราะคนตกใจกับราคานี้มากหลังจากงานนี้เขาจะขึ้นราคาแต่เขาไม่บอกนะผมถามแล้วผมพยายามจะถามให้ท่านผู้ชมแล้วเขาไม่บอกแต่เขาบอกขึ้นแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคุ้มมากเพราะเขาต้องการแบบให้คนไปจองในงานนี้อันนี้เข้าใจได้เป็นเรื่องธุรกิจเรื่องปกติอะ เราดูข้างในคันนี้ก่อนดีกว่า
โอ้โห
คือที่ผมชอบอย่างแรกเลยคือตรงเนี้ย สวยตรงคอนโซลเขาทำดีมากรุ่น500ก็เป็นอย่างเงี้ยตอนนั้นนะที่ผมนั่งอะแล้วดีมากแล้วดูดิเนี่ย ปิดเปิดแอร์ท่านผู้ชมดูเรียบหรูมีไฟ LED ให้ด้วย เนี่ยมีนาฬิกา จออย่างใหญ่เนี่ยจอขนาดนี้เลยนะท่านผู้ชมจอเดียวแผ่นเดียวเนี่ย touch screen ผมเป็นคนที่ไม่ชอบรถที่เป็น touch screen ถ้า touch screen มัน delay กดยากเลื่อนไม่ค่อยไปช้าโคตรเกลียดเลยแต่เนี่ยท่านผู้ชมลื่นทาง GWM Tank เนี่ยเขาทำดีมากดูดิ นี่อย่าทะลึ่งกันนะครับท่านผู้ชมแต่ดูดิ ของดีทั้งนั้น ระบบเปิดแอร์ปิดแอร์ทำได้ทุกอย่าง อ่ะดูข้างหลังก่อน ความแน่นอันนี้สำคัญเหมือนกันผมเนี่ยพูดรีวิวรถในฐานะผู้ชายนะผู้ชายไม่ชอบรถที่แป๊กแป๊กแก๊กแก๊กผู้ชายชอบความแน่นของรถ ก้องแก๊งไม่ได้เลยแล้วต้องการความแน่น แล้วไม่มีเสียงติ๊กแต๊กแก๊กแก๊กอันนี้ไม่มี หนังอะไรเขาทำมาดีมากตะเข็บทุกอย่างดีลำโพงมาอย่างสวยนะครับแล้ววิธีการพับเบาะง่ายมากเนี่ยท่านผู้ชมดึงนี่ แล้วก็นี่
โอ้เรียบเลย
ง่ายไหม คือเขาฉลาดมากเพราะว่าถ้าสมมุติบางทีอ่ะ เราพับแค่เบาะเนี้ยมันจะสูงขึ้นแล้วพับไม่ได้สุดถ้าสมมติเรายกทั้งอันมันก็ลำบากกว่านี้ไม่มีความแน่นของเบาะไงเพราะเราต้องยกเบาะขึ้นมาทั้งอันใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยเราไม่ต้อง พอเรายกอันนี้ขึ้นมาเนี้ยมันก็กลายเป็นฐานให้เรา เห็นปะ อย่างแรกที่ดีนะท่านผู้ชมเขาออกแบบดีมากอย่างเงี้ย หนึ่งคือพอเราพับอันนี้มามันไม่ได้อยู่สูงเรามีพื้นที่ตรงนี้เยอะขึ้นอย่างที่สองอันนี้มันมาเป็นฐานให้เรากันแอร์กันอะไรเราตรงนั้นของมันจะได้ไปไหนพอเราเอาเนี้ยลงมาปุ้มเงี้ยเรามีที่กันไว้เราเอาของเอาถังเอาตู้กล่องอะไรเงี้ยมาวางมันก็มีอันเนี้ยคอย support ให้และอันเนี้ยก็ต่ำลงมาเพราะว่ามันไม่ต้องมีอันนี้อยู่ข้างล่างง่ายมากแล้วดูพื้นที่เปิดท้ายดิ เนี่ย เอาโซ่มายัดเข้าไปเนี่ยได้เลย จริงๆสบายใจเลยดูดิ รอแฟนนานอ่ะไม่เป็นไรเปิดแน่นอนเลย โคตรสบาย กันชนสวยมียางอะไหล่มาให้ด้วย มาดูฝั่งคนขับบ้าง นี่
อุ้ยพี่พานจะขับรถให้นั่งว่ะ
มีระบบเสียงเตือนให้เราบอกด้วยนะว่ากุญแจเราไม่อยู่ในรถตอนนี้แต่เนี้ยผมเรามาดูเฉยๆผมว่าเขาทำดีมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกตรงเนี้ยเขาออกแบบดีไซน์เรียบหรูมากเรียบหรูจริงๆนะเราชอบใช้คำพูดว่าเรียบหรูบางทีแบบมีทองมีอะไรมันไม่เรียบหรูใช่แต่อย่างเงี้ยมันสวยมันเป็นการเหมือน brush อลูมิเนียม feel อะพวงมาลัยดูเสถียรดูแข็งแรงมี paddle shift ทุกอย่างทำดีมาก headroom โอเคเพราะว่าอันนี้เขาน่าจะเตี้ย ใช่จริงๆด้วยเขาปรับสูงสุดเลย นี่เห็นป่ะ headroom โอเคเลยมีซันรูฟใหญ่กว้างสวยขับไปเที่ยวกับแฟนกับเพื่อนเนี่ยผมว่ามันเนี่ยมีอันนี้ด้วย รู้แล้ว พื้นที่เก็บของเยอะมากผมว่าเขาทำให้รถที่แบบผู้ชายที่รักรถแต่เป็น feel แบบชอบออกไปต่างจังหวัดชอบขับเท่ๆมีความแบบเป็นลูกผู้ชายอ่ะน่าใช้แต่ผู้ชายสมัยนี้มันไม่ได้จำเป็นที่ต้องเป็นลูกผู้ชายเลยต้องแบบไม่สนใจอย่างอื่นผู้ชายที่เป็นแบบลูกผู้ชายอ่ะชอบอะไรลุยๆอ่ะชอบความเรียบหรูความเท่ได้ด้วยเขาออกแบบภายในให้เรียบและหรูมากแต่ข้างนอกดูดุดันเท่อีกแบบหนึ่งผมว่ามันผสมผสานกันดีเข้ากับผู้ชายใหม่ในยุคนี้จริงก็เข้ากับกูนะเพราะกูเป็นลูกผู้ชายแล้วกูชอบอะไรข้างในหรูๆอ่ะ
แต่พี่ไม่ชอบขับรถ
ใช่ผมก็นั่งเอาเดี๋ยวให้ส้มขับให้ เนี่ยคือผมบอกเลยนะท่านผู้ชมปกติเราดูรถที่ราคาประมาณเนี้ยผมว่าด้วยคุณภาพของตะเข็บอะไรเราต้องเช็คอ่ะอันนี้คือทุกอย่างดูดิแก๊ป ของทุกอย่างเนี่ยดีมากนะทำเนียนมากแบบไม่ได้มีตรงไหนที่ไม่เท่ากันหรือว่ามีแบบรอยตำหนิอะไรเลยเนี่ยคือตะเข็บดีมากดูดิตะเข็บคือเรียบแบบไม่มีตำหนิเลยอ่ะทำดีมากเดี๋ยวผมพาไปดูรุ่นท็อปคือ 4 wheel drive คันนี้นะครับเราพามาดูตัวท็อปแล้วท่านผู้ชมนะครับ GWM Tank 300 2.4T Ultra 4 Wheel Drive นะครับราคาเพียงแค่ 1,249,000 บาท คันนี้พิเศษกว่าคันนั้นยังไง ผมทุกอย่างเนี่ยเหมือนกัน แต่คันนี้จะได้ขับเคลื่อน4ล้อ 4 Wheel Drive นะครับเพิ่มความลุยเข้าไปอีก แล้วจริงๆ 4 Wheel Drive อะสำคัญ เพราะว่าไม่ใช่แค่เราต้องไปลุยดินนะเว้ยผมบอกเลยท่านผู้ชม เราชอบคิดว่าเราต้องใช้รถ 4 Wheel Drive อะกูไม่ได้ออกป่ากูไม่ได้ไป เข้าขึ้นเขาอะไรใช้ทำไม 4 wheel drive มันมีความสำคัญมาก แล้วหลายคนจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ที่จอดรถบางที่บ้านเราจะเป็นกระเบื้อง แล้วพอฝนมันตกหน้าฝนอะไรมานะ พอฝนมันตกอ่ะเชื่อไหมพื้นมันจะเปียกด้วยล้อเราเปียกเราขับมาทั้งทางเนี่ยเราจะถอยขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้น ล้อมันฟรียิ่งถ้าล้อหลังมันฟรีพอเป็นล้อหน้ามันก็ตะกุยมาเสร็จปั๊บล้อหลังไหลลื่น ขึ้นยากมาก รถผมที่ผมใช้อยู่มัน 450 แรงม้าไงจริง ๆ มันขับเคลื่อนมันจะปรับออโต้4ล้อบางช่วง 2 ล้อบางช่วงผมอะถอยขึ้นตอนแรกอะผมก็คิดว่าเอ๊ะมันเริ่มไม่ขึ้นแล้วมันเริ่มฟรีแล้ว เพราะว่ามันแตะนิดเดียวมันแรงไงผมไม่เหยียบอีกทีมัน 4 wheel drive แล้วมันก็คือจอดให้มันทำให้การจอดรถหรือว่าการขับในพื้นที่เปียกๆตอนช่วงหน้าฝนเนี่ยช่วยได้เยอะมาก ขับบนทางด่วนอันตรายมากเพราะพื้นบ้านเราบางทีมันลื่น พอเราขับไปแถวที่ที่เราก็รู้ว่าที่ไหนอะพื้นมันลื่นมากตอนฝนมันเริ่มตก อันตรายโคตรเคยหลายรอบแล้วขับอยู่ดีแม่งมีปัดมีอะไร พอขับเครื่อง 4 wheel drive ท่านผู้ชมมั่นใจได้ว่ารถอ่ะยังช่วยได้ สมมุติว่าข้างหน้ามันลื่นข้างหลังมันก็ยังเก็บได้ สมมติข้างหลังมันลื่นตูจะปัดข้างหน้ามันยังเก็บได้มันใช้ 4 ล้อช่วยท่านผู้ชมมันดีกว่า แล้วก็คันนี้เขา diff lock ด้วยนะ ขับเครื่อง4ล้อเนี่ยมี diff lock ด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ 4 ตัวหลัง แล้วก็ 4 ตัวหน้า จริง ๆ แล้วเนี่ยรุ่นเริ่มต้นเขาก็ให้นี่มาด้วยกล้อง 360 องศารอบคัน อันนี้ดีอยู่แล้ว กล้อง 360 องศาคือรอบคันอะนะท่านผู้ชมก็จะเห็นทุกอย่างมา standard อยู่แล้ว มี blind spot ด้วยนะครับที่บอกเราอันนี้สำคัญ อันนี้หลายคันแล้วที่ผมขับเองอะแล้วผมเหมือนว่าไม่ซีเรียสไม่เอาก็ได้อะเชื่อว่าทุกวันนี้ยังคิดถึงอยู่เลย แล้วเป็นรถลูกน้องผมอะแล้วก็รถที่ไอ้คนรถผมขับให้ผมรถตู้อะถึงจะมีโคตรอิจฉาเลย เพราะว่ามันทำให้บางทีเราเหม่ออยู่เราต้องตัดใจเร็วเราเห็นเนี้ยไฟมันขึ้นเราหยุดตัวเองทันไงหรือว่าบางทีแบบเราจะแซงเงี้ยเห็นไม่มีเนี่ยเรามั่นใจได้ไม่ต้องมานั่งดูอะไรใช่ไหมบางทีผมติดดูนิดนึงเอาชัวร์อันนี้เรารู้เลยเราไปได้เลยเพราะว่าเขาจะมีตรงนี้บอกให้รุ่นเริ่มต้นก็มีนะครับภายในน่าจะเหมือนกันใช่ภายในเหมือนกัน ผมว่าคันนี้ในราคาแบบเนี้ยโอเคนะคุ้มมากคือถ้าย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วไม่มีทางเราอยู่ในยุคที่ดีนะสำหรับการซื้อรถสมัยเนี้ยนะผมว่าคันนี้จุดเด่นคือไฟหน้าทรงคลาสสิกผมว่าทำได้ดีแล้วก็มีเนี่ยตีโป่งขึ้นมาอย่างเงี้ยซุ้มมันสวยแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ feel ที่มันดูแต่งดุดันขึ้นมาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเขาก็จะมีชุดแต่งให้ ถ้าท่านผู้ชมชอบนะท่านผู้ชมสั่งที่นี่ได้เขาทำสั่งทำได้เขาก็จะทำให้ท่านผู้ชมนะครับไม่รวมในราคานะไปเสียเพิ่มเองแต่คุ้มเท่นะเนี่ยอย่างเงี้ยก็สั่งได้ท่านผู้ชมดูดิ โชว์เครื่องอ่ะโคตรเท่ ผมว่า work มากเนี่ยแหละท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ GWM Tank 300 2.4T Pro ขับเคลื่อน2ล้อหรือว่าตัว Tank 300 2.4T Ultra ขับเคลื่อน4ล้อนะผมเรียกขับเคลื่อน2ล้อกับขับเคลื่อน4ล้อนะ 999,000 กับ 1,249,000 นะครับคุ้มอยู่ราคาขึ้นชัวร์โอเคขึ้นแน่นอนนะครับเพราะใช่แหละมันถูกมากเกินอ่ะแล้วก็สีนะครับท่านผู้ชมมีทั้งหมด4สีนะครับส้มดำเทาขาวนะครับไปเดี๋ยวเราไป test drive กันท่านผู้ชม มา ไม่มีใครเคยเล่นกูบอกเลย ผมว่าคันนี้โรงงานมันน่าจะได้ประมาณ 11 12 ผมเดานะ ถ้าขับ
อ่าใช่ครับอยู่ที่พฤติกรรมลูกค้าในการขับด้วยครับอย่างสมมุติถ้าเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยถ้า take แบบ long ๆเงี้ยผมว่าถ้าเราไม่แบบเร่งมากไม่อะไรเงี้ยก็ผมว่าก็น่าจะได้ประมาณ14เหมือนกันเพราะว่า
ถ้าต่างวัดนะ ถ้าต่างวัดได้อยู่นะ
ใช่ถ้าต่างจังหวัดน่าจะได้อยู่พี่
ขับสัก120
ร้อย
แช่แช่แช่
110 ใช่เราแบบมันอยู่ที่รอบด้วยครับถ้าการทำงานของรอบมันเยอะมันก็อัตราในการสิ้นเปลืองก็เยอะขึ้น
คันเนี้ยมัน flat torque แค่
อ่าใช่ครับผม
ไม่รอบแม่งมาเร็วแบบ torque มาโคตรเร็วอะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
เนี่ยแต่นิดเดียวต้องไปแล้วอะใช่ป่ะ
ก็
<laughs> คือผมว่ามันแฟลตไปนะเอาจริงๆอะผมว่ามันแฟลตไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นอะมันจะ
คือ
<laughs> รถติดขับมันแบบอีกนิดนึกออกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่คือมันดีตรงที่ถ้าใครแบบเอาไอ้แซงอะถ้าใครชอบแซงหน่อยอะ
อ่ามันก็จะมีกำลัง
นะ มันจะอย่างน้อยมันไม่ delay
แรงบิดมันจะมากขึ้นใช่ครับในส่วนของตัวรถเนี่ยเราดูค่อนข้างกว้างขวางด้วยครับอย่างกระจกมองข้างเนี่ยก็มองเห็นได้ชัด
อืมใช่
ใช่
แล้วไอ้ตรงนี้ก็ดีอยู่นะมันแบบรู้สึกแบบเห็นสบายอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซันรูฟเลย
ซันรูฟ material ก็ค่อนข้างแข็งแรงด้วยใช่
ใช่ผมว่าตะเข็บเขาทำดีนะแบบมัน
ใช่ครับ
เหมือนคุณภาพมันดีมากเลยนะสำหรับแบบมันดูไม่กิ๊กก๊อกอะดูดีอยู่
คือลูกค้าพูดหลายคนเหมือนกันว่าพอเห็นราคาแล้วก็นึกว่ามันจะ
มันจะต้องแบบ
อ่าว่า
ก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กหน่อยฮะแต่เนี่ยมันให้คุณภาพดีนะเออเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยอย่างหนังพวกข้างๆ
ใช่ใช่
material ด้านข้างครับรวมถึงตัวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ต้องทำอะไรบ้างครับเนี่ย
กับตัวเก่า อันนี้ก็จะเป็น speed test นะครับสถานีแรก
อันนี้ก็คือเหยียบไปเลย
เหยียบไปเลยครับกดมิดเลยครับแล้วก็ไปชะลอตรงสีแดงครับ
ได้
ได้ครับ
โอ้แต่มันเนี่ยแต่พูดถึงมันเป็นรถที่ถือว่ามันนิ่งนะนุ่มเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
โช้คมันนุ่มมากเลยนะ
ใช่
เพราะว่ามันไม่แข็งอะแต่คือมันก็ไม่ยวบอะ
ในส่วนของสลาลมนะครับไปทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ซ้ายไปเรื่อยๆซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลย
ไอเนี่ยผม <laughs> flat torque ไปหน่อย
เดี๋ยวก็ชิน ใช้พวงมาลัยน้อยๆครับ control ง่ายๆ
พวงมาลัยมัน
พวงมาลัยเราสามารถปรับได้3ระดับครับมีเบาสบายสปอร์ต
อันนี้ก็ถือว่ามีมันก็หนืดดีอยู่นะ
คือพอมันเป็นรถไฟฟ้ากึ่งไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยพวงมาลัยหรือตัวพวกเนี้ยก็จะทำให้เป็นไฟฟ้าหมดรวมถึงคันเร่งอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มันดูไวขึ้น
อันนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับ
Lane change ครับเข้าไปตรงโน้นแล้วก็กดขวาแล้วก็ซ้าย
เท่านี้เหรอซ้ายนี่
ขวาครับ
อ๋อโอเค
ซ้ายทางด้านโน้น เหยียบสมไปเลยครับ โอเค ลองสัก20
อันเนี้ยดูโชคได้เลยเนี่ย
อย่างเงี้ยก็คือเหมือนถ้าเราไปขึ้นเขาอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ
วิ่งกรุงเทพเนี่ยอย่างเงี้ยเลยครับ
<laughs> อยู่ได้กอทูดอเราเป็นไงบ้างพี่
น่าจะดีตอนแรกแล้วก็ปะแถวอีกอะ พี่เชียร์ทีมเลย
ผมแมนยูครับพ่อผมเป็นคนเมืองแมนเชสเตอร์
อ๋อ
ผมเป็นลูกครึ่ง
เชียร์แมนยูได้เด็กเลย
ผมดูตอนยุคประมาณแกรี่พลิสเตอร์เนี่ยผมชอบผมเล่นกองหลังครับก็เลยชอบพวกแกรี่พลิสเตอร์สตีฟบูชไทย
อ๋อ อ๋อ สตีฟบรูซเงี้ย แล้วพ่อเชียร์แมนยูได้ปะ
ไม่ครับ
พ่อเชียร์แมนซิตี้เหรอ
แมนซิตี้ครับ
โอ้โห นี่มันแมนเชสเตอร์ดาร์บี้พ่อลูกเลย ในราคาเนี้ยผมว่ามันหายากที่จะได้รถ feel เนี้ยคุณภาพดีใน ราคาที่เราต้องจ่ายนะรวมถึงประกันผมว่าคุ้มอยู่แต่ถ้าเป็นผมเลยนะผมแนะนำเลยผมแบบไม่ซีเรียสเรื่อง 4 wheel ถ้าผมจะขับนะผมซื้อตัว 999,000 แล้วแต่งอีกสักประมาณแสนอยู่พอแล้วขับเงี้ยมีประกันเครื่อง10 ปีเฮ้ย8 ปี1 ล้านโล ขับไปถึงแล้ว1 ล้านโล8 ปีพอดีใช้รถคุ้มแล้วถึงปีละแสนนิดๆผมว่าโอเคอะ